ก็ต้องบอกว่าเข้ามาอันดับแรกเลยนะคะ รู้สึกได้ถึงคำหนึ่งนะคะที่ประทับใจมากๆก็คือความอบอุ่นค่ะ เข้ามาน้องๆทุกคนนะคะ ที่ดูแลต้อนรับเรานะคะ ก็ดูแลได้อย่างดีมากนะคะ รวมไปถึงสถานที่ที่สะอาดสะอ้านแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็รู้สึก feel good มากๆเลยค่ะกับ The Parents ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า ไม่เพียงแต่ ด้านบุคลากรที่มีคุณภาพ อุปกรณ์ก็ดี โปรแกรมต่างๆที่ทาง Parents Nursing Home มีอยู่ หลังจากที่ได้สัมผัส และได้พูดคุยกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งในแพทย์และ คุณผู้ช่วยทุกๆท่าน เจ้าหน้าที่ทุกๆคนตั้งแต่รถเข้ามา เราจะไม่มีความรู้สึกแตกต่าง เรามีความรู้สึกว่าเป็นมิตรภาพ ได้ทั้งสุขทางด้านทางจิตใจนะครับ มัน ครบถ้วน
ที่เดินเข้าไปก็จะมีห้องรวมอะนะคะ แล้วก็ห้องเดี่ยวด้วยนะคะ ก็จริงๆชอบทั้งสองห้องเลยค่ะ เพราะว่าตัวห้องรวมเนี่ยก็คือมีการจัดโซนนิ่งที่ดีมากๆนะคะ รวมไปถึงเตียงที่คุณหมอได้อธิบายอะค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยว้าวมากเลยสำหรับเตียงที่เขาแบบตั้งใจแล้วก็มีรายละเอียดของเตียงที่พักที่แบบปรับขึ้นลงได้ รวมไปถึงแบบขอบเตียงที่กันล้มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยรายละเอียดดีมากๆนะคะ รวมไปถึงห้องเดี่ยวเองก็กว้างขวางค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเลยเหมือนคอนโดเล็กๆเลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็สุดยอดแล้วก็สวยมากๆค่ะ
ไม่เพียงแต่บริการทางด้านการดูแลสุขภาพ อาหารการกินที่จัดสำหรับผู้ที่ควรจะได้รับการจัดสรรอาหารในครบหมวดหมู่ ที่นี่มีพร้อมทำให้เรามีความรู้สึกไม่แตกต่าง จากการที่เราได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อน เรามาเราได้สุขภาพดีทางจิตและทางร่างกาย
เคยมาตอนครั้งแรกก็ยังไม่เสร็จพร้อมเนี่ยค่ะ แต่คราวนี้มารู้สึกประทับใจว่า คือคุณแม่เสียไปแล้วหลายปีนะคะ รู้สึกเสียดาย แต่นี้วันนี้พอมาเห็นเนี่ย เราก็ยังมีญาติผู้ใหญ่หรือคนรู้จักที่อยากแนะนำให้มา เพราะว่าครบวงจรจริง ๆ แล้วก็ความสวยงาม ความสุขสบาย การดูแลใส่ใจนะคะ เพราะว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยพี่ว่ามันต้องใช้ใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่คุณสุนทรีสร้างขึ้น แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนสูงอายุ เพราะว่าคนไทยถูกสอนมาให้กตัญญูต่อบุพการีใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนรุ่นเราเนี่ยต้องตอบแทนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเชิญมาใช้บริการที่นี่นะคะ
ผมจะไปแนะนำให้กับพรรคพวกนะครับในวัยจากผมซึ่งก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ ที่จะใช้ Nursing Home ได้แล้ว อยากจะบอกว่า เราควรให้ความไว้วางใจและใช้ที่นี่เป็นทั้งที่ที่ดูแลสุขภาพและมีความสุขในทุกรูปแบบนะครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ nursing home นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เชื่อว่า The Parent ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ทั้งในเรื่องสถานที่นะคะที่สวยงามแล้วก็อบอุ่นมากๆ คุณหมอนะคะ พี่พยาบาลแล้วก็น้องๆที่ดูแลนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงจริงๆแอบชอบนะคะ ยิมด้วยนะคะ เป็นแบบเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะคะ ก็ลองแวะมาชมนะคะ มาเยือนนะคะ แล้วก็มาดูที่ The Parent กันค่ะ